เฮ้ไดมอน v มีสกินนาคอส supreme ว่ะ โคตรโหดโคตรอันตราย <laughs> เล่นไม่เป็นเฮ้ยเพื่อน คือเมียจะบอกเว้ยเรื่องนาคอสsupreme นะคือสิ่งที่จะบอกก็คือเขามีกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วมึงจะอวดอะไรอีก <laughs> มีใครสั่งของหรือเปล่าครับ โอ้ดูเหมือนว่าแม็กทีมข้านั้นจะเหิงเรื่องเทคโนโลยีซะแล้วเฮ้นาคอควรฟาร์มเล่นเรบูก่อนวะ เอีย แม่งตายหาไปแล้ว หลังจากที่เรานั้นเติมเรียนเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเอา buff อะเอออะเออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกะว่าโอ้ยโอ้โอ้โอ้โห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 กูจะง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 ะวิธีโอ้บอกแล้วอย่าหาเติมเน็ต5 บาท ของมาส่งโอ้เป็นการส่งที่ดีมากครับ
ยะ
<laughs> ฟันหน้ากูหายไป3 ซี่กันเนี่ย
อุ้ยอุ้ยยอุ้ยเออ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 โอ้โว้โอ้โหเน็ตโคตรกากเลยวะ
ของมาส่งครับพี่
เฮ้ยเจ้าเด็กนี่ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะข้าไม่ได้สั่งขว้างไปละ
ของมาส่งครับพี่เคน <laughs> มารับของเลยครับเลีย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 โอเคนี้ตายกี่รอบไปนะ
ช่างหัวมาข้าจะไปเอาลาวิวแล้วโอเคเรียบร้อยกูได้อลิสเอาต่อไปมีหน้าโอ้โหทีมเรามันจะเอาเคตายแล้ว
ให้ด้วยให้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวดูเหมือนว่า
เทลมึงเสร็จกูแล้ว
เคนจะมาเนอะไม่นะมันเอาเคนที่กูแล้ว
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับ
ปาดพูดทันที
เอ้ยอย่าทำนะครับพี่อย่าทำเลยครับ
นี่เนี่ย โอ้ยมันยิงไปได้
ไปละกูรอด
ไปเดี๋ยวกับทางเนี่ยมานี่ซะ
เอ้ยอย่าตามอย่าตามอย่าตาม
มานี่
เอ้ยลองคนตัวกลัวชัดซะ
เอ้ย เออ
เออเอ้ยมีหน้าน่าสนใจดีมี
เฮ้ย อยู่นี่อยู่ไหนแล้วไปเนี่ย
เอ้ย โอ้อย่าทำผมเลยครับพี่อย่าทำผมจะทำเลย
มานี่ ดีสวยมากมีหน้าดี
ตายชีพอีกโอ้พลาดโดนสุดแบบนี้เลยเหรอน่าเกลียดน่าเกลียด
ข้าเพิ่งฟาร์มเสร็จพวกเจ้าจะบวกกันอีกแล้วหรืออย่างนี้นะขอสักตัวหน่อยได้ไหมปุ๊บนี่
เอ้ยเอ้ยพี่
อลี อลีแม็ก
อย่าทำผมเลยครับอย่าทำเลย
ไอ้เคน ปุ๊บ
โอ้ยควายปาด
ปาดมืดไปหนึ่งที่เฮ้ยหิว
วืดอุ้ยอ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ๋อฮะฮะ
ไม่มีเอาเป็นว่าตัดชุดนี้ออกได้ไหม
อ๋อแน่นอนครับว่าไม่
เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเพิ่งฟาร์มเลสเสร็จ
เฮ้ยเราคน
ไม่รอหน่อยเหรอไม่มีมานั้นเนี่ยเฮ้ยไอ้เคน
นี่แน่เทวตายซะโอ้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 
โดนซะ นี่เนี่ยไม่ได้ก็เอ้ยนาเตียใกล้ตายแล้วนาเตียมันโอไม่โดนโอ้ไปก็ได้เสียใจ
พี่เสียใจแต่ผมเสียตู
เอ้ยเพื่อนมาเพิ่งไฟเสร็จนะจะไฟกันอีกแล้วเหรอนี่เนี่ยโอ้ต้องทำอะไรเพื่อนได้
เฮ้ยปลาทำไมไม่ไปเอามังกร
น่ากลัวละก่อนปิดคลิปเขาจะไม่โชว์เท่นี่ตายซะแล้วลาวิวเจ้าจงตายเพื่อเขา
เอ็ง เอาคุณนะครับอยากทราบว่าคุณจะเข้าป้อมไหมครับผมก็ได้คิวฟรีนะครับโอเคขอซอยนะซอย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 
ส่งของครับคุณลาเวลแปะ
โอ้ไม่ตายไม่ตายโอ้ผมไม่ตาย โอเคโอ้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 
เฮ้อ อเลน คลิปที่แล้วเองทำอะไรไว้ คลิปที่แล้วเองไปกลางใช่ไหม มานี่ซะ มานี่ นี่ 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 ตายซะ นี่ไง ได้นาตยา จะฆ่าเลยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว มันเกี่ยวเหี้ยกับกูวะ
เฮ้ย รอข้าด้วยสิ รอข้าด้วย ปึ๊บ ตีป้อม ตี โอ้ โดนครีป ปึ๊บ แล้วตีป้อม โดนครีปอีกแล้ว เฮ้ย แล้วก็ชนะแบบ
แบบอะไรดีวะ
ไม่รู้ แต่ก็ชนะแล้ว
คือถามหน่อย มีใครปกติในเกมนี้สักคนไหม อ๋อ คือก็จะทบทวนให้แล้วกันนะ นาคอส เน็ตปิง ลอเรียว
หยุด
ใครถาม
เอ้า
ถามหาพ่อ